เอาละครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยนะครับ ที่ใช้ออกซิเจนหายใจนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่เกมง่ายๆโง่ๆนะครับ กับเกม Smash Legend นะครับนะวันนี้พูดได้ <laughs> นะเพราะว่าในคลิปนี้นะครับเราไม่ใช่งานจ้างอีกต่อไปแล้วคุณผู้ชมนะเพราะว่าเอ่อคลิปที่แล้วเราเป็นงานจ้างใช่ไหมคลิปนี้นะครับเราจะมาเล่นเองเลยนะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยปกติผมจะชอบเข้ามาเล่นฆ่าเวลาอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าในเกมนี้นะฮะเอ่อจาก part ที่แล้วใช่ไหมเราเล่นในโหมดยึดดินแดนนะครับแต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยเอ่อคนในเกมนี้นะครับชอบเล่นโหมด Battle Royale กันซะมากกว่านะเพราะว่า Battle Royale เนี่ยมันเล่นคนเดียวใช่ไหมครับใช้ฝีมือของเราคนเดียวแล้วก็วัด step เลยนะครับส่วนไอ้ยึดดินแดนเนี่ยเหมือนกับว่าเราต้องใช้เพื่อนอีก สองคนใช่ไหมถ้าเพื่อนกากมันก็หงุดหงิดนะฮะเพราะฉะนั้นเอ่อในวันนี้นะครับผมจะมาเล่นในโหมดของ Battle Royale ไว้คุณผู้ชมนะฮะส่วนในเกมนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ก็ในตอนแรกเนี่ยสมมติคุณผู้ชมโหลดเกมเข้ามาใหม่ใช่ไหมมาเจอแต่บอทนะครับเพราะว่าเหมือนเกมมันจะทำให้แบบเราฝึกสอนแล้วก็ได้ใจนะว่าเออเกมนี้มันเล่นง่ายจังเลยนู่นนี่นั่นนะฮะเพราะว่าเกมมันมีแค่สอง skill ใช่ไหมครับที่เหลือคือการวัด step ล้วนๆนะฮะจริงๆ คือถ้าคุณผู้ชมเล่นไปเรื่อยๆนะครับแล้วเลเวลตัวละครเนี่ยมันเยอะนะครับคุณผู้ชมจะเจอแต่คนและยิ่งเวลตัวละครเยอะมันยิ่งเจอคนเก่งนะครับเพราะฉะนั้นเอ่ออย่างไอตัว Red ของผมเนี่ยคือ assassin ตัวนี้เนี่ยผมเล่นจนเลเวลตันละเพราะฉะนั้นกดไปเนี่ยจะเจอแต่คนเก่งๆเลยนะครับเอาล่ะวันนี้เราจะไปคว้าแชมป์ Battle Royale ให้ได้นะครับดีไม่ดีทำไม่ได้ด้วยนะฮะไป let's go ครับแหมก็สำหรับช่วงนี้นะฮะสำหรับเกมอื่นเช่นพวก Subnautica เนี่ยก็อาจจะไม่ได้เห็นผมเล่นนิดนึงนะเพราะว่าช่วงนี้นอนเพี้ยนเวลามากครับคุณผู้ชมครับเช่นแบบช่วงนี้ผมนอนหกโมงเช้าเจ็ดโมงเช้าเนี่ยตื่นทีก็บ่ายสามบ่ายสี่เลยใช่ไหมมันก็เลยกลายเป็นว่าแบบต้องลงคลิปดึกเว้ยเอาล่ะวันนี้เรามาเล่นเกมนี้ก่อนนะครับกับโหมด Battle Royale ซึ่งโหมดนี้นะครับเป็นโหมดที่ต้องวัด step มากๆนะครับ ตอนแรกเนี่ยเราจะต้องเอ่อตีไอ้กล่องเขียวๆเนี่ยเพื่อเก็บลูกกวาดนะครับคุณผู้ชมครับ ยิ่งอ่าถ้าเรามีลูกกวาดมากเท่าไหร่เนี่ยเราจะยิ่งเก่งเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมากเท่านั้นนะครับ เชื่อดิอันนี้กดกำลังโกรธแค้น โกรธแค้นแย่งลูกกวาดกูไปละกำไรละ หายกูเอาฟันฟันฟันมั่วฟันมั่วฮะเก็บไปหนึ่ง แจ็คแป๊บโฮ <laughs> แจ็คแป๊บโฮคนไทยนี่ว่าอ่าเฮ้ยพวกนี้กำลังเก็บลูกกวาดกันอยู่ ฮึบ เก็บลูกกวาดโอ้โอ้โห วัด step เก็บลูกกวาด อย่าไปสู้กับมันมากนะคุณผู้ชมครับเพราะว่าวงเนี่ยวงหลังๆเรายิ่งต้องใช้เลือดโอ้โอ้ พยายามพยายามเลี่ยงการสู้ช่วงต้นเนี่ย แล้วอันนี้โดนัท เก็บปั๊บจะทำให้เราเนี่ยมีลูกกวาดเพิ่มขึ้นมาเจ็ดขั้นนะครับก็คือ เออแรงมาก เออแรงมากตัดคอ ฮึบอย่าลุม ลูกกวาดกูเออ คือมันต้องใช้ step นะครับใครที่เล่นเกมนี้อยู่ลองลองไปโหลดมาเล่นนะฮะแล้วก็เล่นโหมด Battle Royale ดูนะครับผมบอกเลยว่าเกมแม่งยากมากนะไม่งั้นผมก็ไม่เสพติดแบบนี้หรอก นะแต่ละตัวก็จะมีเสน่ห์ต่างกันนะครับเช่นไอตัวขวกโอ้ย ไอตัวนี้มันก็แบบ มันจะเก่งหลังวงเว้ยนะเพราะฉะนั้นเออเราต้องรีบฆ่ามันก่อนเออไอ้นี่ต้องรีบฆ่ามันฆ่ามันก่อนต้องรีบฆ่ามันก่อน โอ้ยอันตีเหรอฮะ อันตีเหรอ ข้างล่างซัดกันอยู่ มีคนตาย ไอ้กวกนี่ก็ตายไอ้ ไอ้ อู้อู้ลูกกวาดเยอะมาก <laughs> ลูกกวาดกูเยอะมาก ตายเออชีวิตเออแรงมากลูกกวาดยี่สิบ ใช่ มามาอ่าส่งอีโมกูส่งเป็ด กูส่งอะไร วืดวืดวืด ชิบหายตัว อุ้ย รู้ได้ไงว่าอยู่ตรงนี้วะ อืม เฮ้ย โอ๊ยเฮ้ย เอาตื่นตื่นไอ้นี่ โหมันลูกกวาดแค่ห้าอันเนี่ยนี่ เราเป็นเจ้าถิ่นเฮ้ยโอ้โห หายตัว วงก็บีบแล้วเกิน เออ เออ เอ้ยตายมันตายไปแล้วหนึ่ง yes <laughs> เย้ เราดวงดีมาก เราดวงดีมากนะครับ เพราะว่าคนอื่นมันมันลุมมาตุ้มกันแล้วเราแบบเราแม่ง <laughs> เราไม่ได้คิวแล้วก็ไปขโมยลูกกวาดชาวบ้านเข้ามานะฮะก็คือเกมนี้เนี่ยเอ่อยิ่งยศหลังๆนะครับจะขึ้นน้อยแต่ลบเยอะ ก็คือการที่จะขึ้นแรงหลังๆได้นะครับคุณผู้ชมต้องเอ่อชนะไม่ที่หนึ่งก็ที่สองที่สามอย่างนี้นะถึงจะแต้มขึ้นแต่ถ้าแพ้เนี่ยโอ้โหลบทีแบบสิบกว่านะครับเพราะฉะนั้นการจะขึ้นแรงหลังๆนี่ขึ้นยากมากนะฮะก็เล่นสนุกนะครับเกมนี้ผมจะชอบเข้ามาเล่นฆ่าเวลาประจำนะครับอย่างคลิปนี้ก็แบบเข้ามาเล่นตัวนี้ใช่ไหมดูเติมไปเยอะนะครับนี่เติมเองเลยเนี่ย คืองานจ้างมันไม่ได้ให้สนับสนุนเลยมาเลยนะครับเพราะว่าฉะนั้นเราก็ต้องเติมเองนะฮะเอาล่ะตัว Assassin เราชนะเลยใช่ไหมเราชนะด้วยตัวปืนไหมตัวปืนนี่จะยากหน่อยนะครับในโหมด Battle Royale นะฮะเพราะว่าทุกตัวมันเข้ามาตุ๋ยแล้วได้หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้น ตัวปืนเนี่ย อ่อนแอตายง่าย นะอ่อนแอและตายง่าย
Good. A round of rum for everyone.
ชึบ
We're having a party tonight.
โอ้เจอคนจีนด้วยเมื่อกี้เห็น <laughs> ชื่อจีนจีนนะเปิดมาตัวปืนตัวปืนจะยิงเบามากนะครับจะเก็บกล่องได้โคตรช้าเลยเห็นไหม เพราะฉะนั้นต้นเกมอย่าไปทะเลาะกับชาวบ้านเขานะครับแล้วก็ยืนระยะไกลๆชึบ แบบนี้บับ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  นะตอนนี้ดีนะไม่มีใครมากวนเราเลยนะครับปกตินี่จะมาวิ่งจะมากวนเราอย่างเดียวเลย ว่าไงกวก แหมเราเล่น <laughs> เราเล่นรอบนอกก่อนเก็บ เก็บไอ้พวกที่กากๆมันจะไปทะเลาะกับชาวบ้านก็ก่อน อืมอืม อืมส่งเป็ด ส่งเป็ด ไอตัวแรกนี่ต้องระวังนะครับตัวมันเน้น step step มันเยอะ คือตัวปืนเนี่ยจะแพ้ตัว beater เลยนะครับไอตัวแรกเนี่ยไอตัวที่มันถือหยับดาบใหญ่นะครับเพราะว่า เออระยะ ไอเชี่ยนี่ไอเชี่ยตาเมื่อกี้นี่หว่าตาเมื่อกี้ <laughs> ไอตาเมื่อกี้ เฮ้ยลูกกวาดมีแค่นี้อืมอืม เฮ้ยอุ้ยดู เย้ย เย้ยพยายามหนีไว้นะ จึ๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ โอ้ย อย่า กูอย่าโอ้ยอย่าอย่าลุมอย่าลุมกู เฮ้ยไอ assassin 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 แม่งจะตายอุ้ยอุ้ยมึงมาทำเชี่ยอะไรกันตรงนี้ เฮ้ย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  อย่า อย่าอย่าอย่า อย่าสงสารหนูตัวน้อยๆหนูตัวน้อยๆอ้า ไอ้เหี้ยโคตรยากเลยอ่ะ นี่ครับการจะชนะด้วยตัวปืนในโหมด Battle Royale นี้แบบโหเล่นยากมาก ตามเมื่อกี้ไม่นับอือมันโดนลุมนะครับการเล่นตัวปืนเล่นในโหมด Battle Royale นี่เล่นยากมากนะครับเพราะว่าแต่ละคนที่มันชอบเล่นเนี่ยมันชอบตัวแบบล้วงๆเลยนะเพราะนั้นเราจะลองอีกสักเกมหนึ่งเว้ยถ้าเกมนี้ไม่ชนะเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนไปอีกตัวหนึ่งนะเป็นตัวทีเด็ดของผมนะในการเก็บ rank นะเรียกว่าเก็บเลเวล
A round of rum for
โอ้โหเปิดนะก็ต้องวัดดวงนะว่ากล่องกล่องเราจะเยอะหรือเปล่านะครับถ้าเปิดมากล่องแม่งไม่เยอะสวยอีกเออเออ ป้าบเฮ้ยเดี๋ยวผมได้ยิน ใครมาปัดปัดอะไรแถวนี้ ป๊อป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  ทางขวาก็มีโอ้โห ไอตัวดาบนี่แบบต้องระวังนะครับตัวดาบพี่แมวตะมุไรแม่ง ตัวโกงนะครับเพราะว่า
It's a gift.
เนี่ยเนี่ย เอ้ยอืออือกูขอลูกกวาดกูไปละแต่คิว คือดาบมันฟันไกลมากแล้วก็แรงนะครับเอาใครตายไปวะ มีคนตายอืม อืมอืมที่นี่ปืน <laughs> แย่งไม่ได้ เซ็ง เออเออเออ เออเฮ้ย อืม ดาบอย่ายุ่งเห็นไหมเห็นดาบมันอติปะ แล้วทำไมมันยิงข้ามหัววะ
Are you happy?
Assassin อี assassin นี่ก็เข้า คือขอเล่นแป๊บหนึ่งได้ไหม ขออยู่เงียบๆมียาโอ้นี่เราจะปล่อยให้มันทะเลาะกันไปก่อนนะครับ แต่ว่าเราสามารถเปิด ulti เพื่อยิง ยิงต่อชาวบ้านเพื่อเก็บ ulti อีกรอบหนึ่งเนี้ยคือถ้าเรายิ่งยิงเยอะเนี่ย เกรด ulti เราจะยิ่ง ขึ้นขึ้นไวอื้อไอ้นี่ <laughs> โดดเอาตัวรอด โดดเอาตัวรอด สวยมีคนตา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 ยออกนอกวงอย่าดักวงกูดิ อย่าดัก เออถ้าจะต่อยก็ขอให้มันต่อยเด้งเข้ามาในนี้ ขอโทษครับอืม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 ไอ้ตัวปืนใกล้ตายแล้ว ไอ้นี่เปิดแล้วตีอยู่เออ เฮ้ย นี่ ชืบ เด้งหมดตัวปืนไอ้ตัวปืน เฮ้ย ฮึบ โอ้ยอย่าอย่าอุ้ยดีนะไม่โดนติ ตียิง พี่แมวเออเอาจัดดิ จี้ เฮ้ยไม่เก็บเออจี้ เฉย เย้ แผนของเราคือ เราจะไม่ทะเลาะกับใครทั้งนั้นนะครับ โอ้โห หล่อเท่เก๋ smart สมองเนี้ยบเฉียบปิ๊งโอ้โหใครไม่เชื่อว่ามันชนะง่ายไอ้ยากนะครับลองเอาไปเล่นกันดูนะเกมมันชนะยากจริงครับเกมเนี้ยคือแบบแต่ละคนมันก็วัด step กันเว้ยเนี่ยใครใหญ่กว่ากันเฮ้ย ชนะสองแล้วนะชนะสองแล้ววู้ในทีนี้นะครับตานี้เราจะเล่นตัวที่ผมถนัดที่สุดนะครับก็คือซินดี้นะครับ คือตัวนี้จะเป็นตัวที่เป็นผู้หญิงสายกล้ามเนื้อนะฮะคุณผู้ชมจะเห็น กล้ามขาที่สามารถเตะผัวมันคอพับได้เลยนะฮะ <laughs> มีผู้ชายคนไหนแบบชอบผู้หญิงที่ก้นใช่ไหมก้นใหญ่ๆนะฮะชอบ ชอบขาแข็งแรงแบบนี้ไหมครับแบบบางคนผู้หญิงชอบเล่นกีฬาใช่ไหมก็สำหรับตัวนี้นะคุณผู้ชมครับก็จะมี skill นะในส่วนของพวกเอ่อ skill เข่าลอยนะก็คือเราสามารถกดกระโดดแล้วใช้เข่าลอยจากกลางอากาศเพื่อไปชนมันหรือว่ากดจากพื้นแล้วก็ไปชนมันเลยก็ได้นะก็คือ skill เข่าลอยเนี่ยมันถ้าโดนนะฮะ cooldown จะเสร็จทันทีเลยนะครับแล้วก็ ulti เนี่ยจะกระโดดไปทุบเป็นวงวงกลมนะฮะใครที่โดนเนี่ยก็จะกระเด็นเลยนะครับกระเด็นออกวงเพราะฉะนั้นตัวนี้จะเป็นตัวที่เหมาะสำหรับ Battle Royale มากๆเลยนะฮะแล้วก็ตัวละครในเกมนี้เนี่ยในเมื่อมันไม่ใช่งานจ้างแล้วนะครับก็ขอบ่นนะเพราะว่าเเกมนี้เกลือมากนะครับเกลือโคตรไอตัวลาวี่เนี่ยเเปิด ถ้าดวงหมานะผมบอกเลยว่าหมื่นหนึ่งก็ไม่ออกนะครับเพราะว่าตัวพวกนี้ออกมายากมากขนาดผมเปิดเยอะมากขนาดนี้ยังไม่ออกมาให้ผมเล่นเลยเนี่ยเซ็งนะคืออยากเล่นพวกตัวแบบ Master Cat พวกนี้มากนะเพราะว่า ตัวมันโกงโคตรนะครับคือตัวมันเก่งทุกระยะเลยอ่ะผมอยากเล่นมากเลยอ่ะแต่ว่ามันก็ไม่ออกมานะฮะ น่าบ่นแต่ก็ยังเล่น นี่ เอาล่ะข้อดีของอีซินดี้คือเลือดเยอะครับเปิดมาเลือดเจ็ดพันบ้าไปแล้วเอ้ยเข่าลอยอย่าเฮยอย่าเฮย นะฮะเข่าลอยป๊าบนี่เห็นไหม skill มัน cooldown เสร็จทันที เฮ้ยเฮ้ยโอ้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 ขโมยได้ด้วยขอบใจครับมีโอกาสจะเนรคุณ เปิดมาหากล่องก่อนโอ้โห มีคนไม่เก็บกล่องกันเยอะ อ๋อเฮียนี่แค้นกูเหรอฮะแค้นกูเหรอ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอวิ่งก่อนนะครับ คือบางคนอ่าอันนี้เก็บกองเก็บกองอืม
For a world of hurt.
<laughs> เก็บกอง เดี๋ยวเดี๋ยวมึง มัน นี่ ต้นตีนนี่เอาดิ เอาดิโอ้ยโอ้ยโอ้ เอาดิเอาดิอ่าได้อะได้ขอครับ เอาดิครับก็มาดิครับมาดิมาดิ มาดิมาดิเอาไม่กล้าไม่กล้า เอาไม่กล้ากูเล่นมึงคนเดียวทำไมมันตายกันหมดแล้ววะ อืม เฮ้ยชิ้นนี้ใช่ไหมกูหมั่นไส้กูหมั่น อืมกูหมั่นไส้มึงเนี่ย อุ้ยอันติใช่ เออเออกูรอมึง last shot มาเด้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  เอาวง red zone red zone เรายิ่งชอบเลือดหมื่นกูเลือดหมื่นหนึ่งเอาเอาวัด step วัดได้หนอได้หนอโอ้ได้หนอ ได้หนอพุ่งมาดิพุ่งมาดิ ท้าแนะท้านี่กดกด กด <laughs> อ่าส่งมากันกด เข้ามาดิเก่งจริงเข้ามาดิ เก็บนะกูเก็บนะ นี่ไงกดเป็นหนึ่งที มีมีไหว้กูด้วยไหว้อ่าเก็บเก็บ ให้โอกาสเก็บ <laughs> มึงมาโชว์อะไรกูเนี่ย เออเก็บดิเก็บเนี่ยเก็บเก็บ เออ ดูที่มันจะต่อยเราไหมไม่ต่อยนะวิ่งวนเหรอ เฮ้ยกวนตีนแล้วเนี่ยกูเข่าลอยมากเลยนี่ ตีไงโอ้ยโอ้ เออสงสัยยอมอืมสงสัยยอม ชึบ นี่ สเต็ปสเต็ปกูเยอะกว่าฮึบไม่โดนไม่โดนเอาเอากระโดดออกนอกวง ฮึบ ฮึบ กระโดดออกนอกวงเหรออ๋อ โอ้ย อ่ากระโดดแล้ววงเหรออ่ะอ่ะกดกดกด กดกด มึงโดนไฟเผาตาย โดนไฟเผาตายไปซะ เย้ เป็นไงครับโอ้โหตัวนี้มันโหดผมบอกแล้วโอเคครับคุณผู้ชมครับ ก็สำหรับในเกมนี้นะฮะ Smash Legend วันนี้เข้ามาเล่นขำๆให้คุณผู้ชมดูนะเผื่อใครแบบอยากเล่นเกมนี้อะไรไงหรือว่าเล่นอยู่นะโอเคครับคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับไว้เจอกันใหม่ในเกมอื่นๆนะเกมอื่นๆยังไม่ได้ทิ้งนะครับเพียงแต่ว่าเดี๋ยวผมต้องปรับเวลานอนนะครับช่วงนี้นอนดึกจริงๆสำหรับวันนี้อย่าลืมดูแลรักษาตัวเองด้วยนะครับระวังโรคโควิดนะครับทุกคนครับล้างมือให้สะอาดแล้วก็ใส่หน้ากากทุกคนนะครับทุกครั้งที่ออกไปข้างนอกนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนจ้าบ๊ายบายครับขอบคุณครับ